ครอบครัวตระกูล จิรยาภากร ร่วมอวยพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด นายสุดใจ จิรยาภากร เฮียเอี๋ยว นางวันทนา จิรยาภากร นำพี่น้องเครือญาติครอบครัวตระกูล จิรยาภากร เข้าร่วมอวยพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด นายสุดใจ จิรยาภากร เฮียเอี๋ยว ประธานกรรมการบริษัทโคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัด ประธานกตตร.สภ.เมืองสมุทรปราการ ณ บริษัทโคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัด เลขที่ 916 หมู่ 6 ซอยเทศบาลบางปู 19 ถนนท้ายบ้าน ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมืองสมุทรปราการ โดยนายสุดใจ จิรยาภากร เฮียเอี๋ยว ได้กล่าวขอบคุณ พร้อมให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โดยร่วมกับนางวันทนา จิรยาภากร พี่สาว ควักเงินส่วนตัวคนละ 500,000 บาทถ้วน ร่วมเป็น 1 ล้านบาทถ้วน มอบให้กับพี่น้องผู้นำครอบครัว 5 คน คนละ 200,000 บาทถ้วน เพื่อให้นำไปเป็นขวัญถุงสำหรับการทำทุนและการดำรงชีวิตประจำวันภายในครอบครัว นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานข้าราชการเจ้าของบริษัทห้างร้าน เดินทางมาร่วมอวยพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดนายสุดใจ จิรยาภากร เฮียเอี๋ยว ประธานกรรมการบริษัทโคมอส คอร์ปอเรชั่น จำกัด และประธานกตตร.สภ.เมืองสมุทรปราการอย่างคึกคักอีกด้วย
ครับมองกล้องครับ
ทุกอย่างไม่มีเท่ากันหรอกพี่น้องมันเป็นคนที่ด้อยโอกาสฝ่า เราเป็นผู้มีเราเป็นผู้ให้เสียสละไป ครับ
มีเงิน รวยเป็นพันล้านหมื่นล้าน
สุขภาพแข็งแรงสู้กันต่อไป
เออ
เดี๋ยวนะครับ
ให้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ขอหมูเลยครับเฮียขอหมู
เอาหนึ่งสองสามครับดีครับ รูปนี้
ครับวันนี้เป็นวันดีที่ได้ทำบุญโรงงานโคมอสและก็รวบรวมพี่น้อง ผมกับพี่สาวคนโตที่เป็นผู้ที่ หล่อเลี้ยงผมขึ้นมา เป็นน้ำหยดเดียวที่ผมมีทุกวันนี้ได้สร้างโคมอสวันนี้ ผมก็ได้นิมนต์หลวงพ่อสายทองมาร่วมทำบุญเราสองพี่น้องทำบุญคนละ500,000ก็1 ล้านบาทก็มีแนวความคิดจากพี่สาวว่า พวกพี่น้องที่ยังด้อยโอกาสอยู่ให้คนละ200,000เพื่อเป็นทุนให้เขาใช้เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตแต่ละวันเป็นสิ่งที่ว่าประเสริฐที่สุดที่เราได้ช่วยพี่น้องได้ช่วยคนที่ใกล้ชิดกับเราและคลานตามกันมาถ้าฉะนั้นแล้ว สิ่งต่างๆที่ผมกับพี่สาวทำณวันนี้ทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์และก็ขอให้สิ่งนั้นส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจิรยาภากรจงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาให้มีสมองที่เฉลียวฉลาดและความจำ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน